Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็สวัสดีมิตรรักแฟนไอทีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel So เดี๋ยวเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ 5 อันดับมือถือลดราคาน่าซื้อมากๆนะครับ สเปคแรงราคาถูกครับ คุ้มที่สุดแล้วนะครับในปี 2024 นี้นะครับ ก็ยังไงเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าทุกรุ่นคลิปนี้นะครับจะเป็นรุ่นใหม่เกือบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาเนี่ยก็อาจจะลดไม่ได้เยอะมากนะครับผมโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้างครับไปกันเลยครับ อันดับที่ 5 ครับ Huawei Nova Y70 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นตัวคุ้มเลยนะครับของทางแบรนด์ Huawei นะครับก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งในเรื่องของราคาเนี่ยตัวนี้เปิดตัวอยู่ที่ 5,999 บาทเลยนะครับ ส่วนราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 2,999 บาทครับ ก็ถือว่าราคานี้เนี่ยก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อพิจารณาอยู่หนึ่งข้อนะครับ ก็คือการใช้งานพวก Google และก็ YouTube นะครับ ก็อาจจะใช้งานได้ค่อนข้างยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่อยากจะใช้งานยุ่งยากนะครับ อยากใช้งานเหมือนเครื่องอื่นทั่วไปเนี่ย ผมว่ามองข้ามตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รับได้นะครับ ผมก็จัดมาได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ก็ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ อยู่ที่ขนาด 6.75 นิ้วเลยนะครับ จอจะเป็นแบบ IPS นะครับผมความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ HD+ นะครับ ส่วนในเรื่องของระบบปฏิบัติการจะใช้เป็นตัว EMUI 12 นะครับ CPU รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัว Kirin 710 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.0 GHz ครับหน่วยความจำนะครับ รุ่นนี้จะให้แรมมาที่4 GB ROM 128 GB เลยนะครับ กล้องหลังจะให้มาที่ 3 เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือ 48 ล้านพิกเซลบวก 5 ล้าน แล้วก็อีก 2 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ การถ่ายวิดีโอก็สูงสุดอยู่ที่ Full HD ที่ 30 เฟรมนะครับ กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะรองรับการชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ 22.5 วัตต์นะครับ และราคาล่าสุดนะครับก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับก็คือ 2,999 บาทนั่นเองครับ อันดับที่ 4 ครับ OPPO A38 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมมากๆเลยนะครับของทางแบรนด์ก็ถือว่าเป็นรุ่นขายดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ในเรื่องของราคาเนี่ยก็อาจจะลดไม่เยอะมากนะครับ ก็กล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 5,499 บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 4,999 บาทนั่นเองครับ ก็ 5,000 มีทอนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้มือถืองบไม่เกิน 5,000 ก็รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นทางเลือกนะครับที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผม ทั้งในเรื่องของสเปคและก็ดีไซน์ก็ให้มาแบบจัดเต็มเลยนะครับ ก็ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพเนี่ยขนาดอยู่ที่ 6.56 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบตัว IPS LCD นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับ ส่วนในเรื่องของ Android จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชัน14 แล้วนะครับผม และในส่วนของ CPU นะครับจะมาพร้อมกับตัว Helio G85 นะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ 2.0 GHz ครับ โดยความจำรุ่นนี้จะให้แรมมาที่6 GB ROM 128 GB นะครับ กล้องหลังจะให้มาที่ 2 เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือ 50 ล้านพิกเซลบวก 2 ล้านพิกเซลนะครับ f อยู่ที่ 1.8 ครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full HD ที่ 30 เฟรมนะครับ กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์และก็จะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ก็คือ 4,999 บาทนั่นเองครับ อันดับที่ 3 ครับ Infinix Note 40 Pro นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมเหมือนกันเลยนะครับ จากแบรนด์ของ Infinix นะครับ ตัวนี้นะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการดีไซน์นะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีและก็สวยงามมากๆครับ ก็จะออกแนวหรูหราด้วยนะครับ ซึ่งในเรื่องของราคาเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ ราคาตัวนี้นะครับเปิดตัวอยู่ที่ 8,999 บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 7,999 บาทนั่นเองครับ ก็ถือว่าราคานี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดของร้านค้าไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพในขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบตัว AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของ Android จะมาพร้อมกับเวอร์ชัน14 เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ส่วน CPU นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว Helio G99 นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 2.2 GHz นะครับ หน่วยความจำรุ่นนี้จะให้แรมมาที่8 GB ส่วน ROM อยู่ที่ 256 GB เลยนะครับ กล้องหลังจะให้มาที่ 3 เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือ 108 ล้านพิกเซล บวก 2 ล้าน แล้วก็อีก 2 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 2K ที่ 30 เฟรมนะครับ กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ และก็จะรองรับการชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ 70 วัตต์เลยนะครับ ก็ถือว่าชาร์จเร็วมากๆนะครับ และราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือ 7,999 บาทนั่นเองครับ อันดับที่ 2 ครับ Redmi Note 13 5G นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นตัวคุ้มมากๆนะครับของแบรนด์ Xiaomi นะครับ ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่มีงบประมาณสัก 7,000 8,000 บาทเนี่ย ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นรุ่นที่น่าซื้อมากๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดนะครับก็อาจจะลดไม่เยอะมากนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 7,000 กลางๆ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าลดไม่เยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของสเปคและก็ดีไซน์เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับราคานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดของร้านค้าไว้ให้เช่นเคยเลยละกันนะครับ ก็ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับ Android ก็จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชัน14 เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ต่อมาในส่วนของ CPU จะมาพร้อมกับตัว Dimensity 6080 นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 2.4 GHz นะครับ มีความจำรุ่นนี้จะให้แรมมาที่8 GB นะครับ ส่วนรอมอยู่ที่ 256 GB เลยนะครับ กล้องหลังจะให้มาที่ 3 เลนส์นะครับ ก็คือ 108 ล้านพิกเซล บวก 8 ล้านก็อีก 2 ล้านพิกเซล f 1.7 นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full HD ที่ 30 เฟรมนะครับ กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ เลยก็จะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 33 วัตต์ด้วยกันครับ และราคาล่าสุดก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 7,000 กลางๆนะครับประมาณสัก 7,500 ประมาณนี้นะครับ อันดับที่ 1 ครับ POCO X6 5G นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่มากๆเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นตัวคุ้มและก็รุ่นสเปคแรงมากๆนะครับ ซึ่งในเรื่องของราคาเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ลดเยอะมากขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวรุ่นนี้อยู่ที่ 9,999 บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยมันก็ยังไม่ทรงตัวเท่าไหร่มากนักนะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัวใหม่นะครับ ก็บางวันเนี่ยราคาก็มีขึ้นก็มีนะครับ แล้วก็มีลงก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมว่าน่าจะซื้อในช่วงของโปรโมชั่นดีที่สุดนะครับ ก็อาจจะรวมคูปองแล้วด้วยเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก 8,000 ปลายๆประมาณนี้ก็น่าจะพอหาได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อช่วงโปรโมชั่นของแต่ละเดือนดีกว่านะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดของร้านค้าไว้ให้แล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพในขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับ ส่วน Android จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชัน14 แล้วนะครับ CPU รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว Snapdragon 7s Gen 2 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.4 GHz นะครับโดยความจำตัวนี้จะให้แรมมาที่ 12 กิกเลยนะครับสำหรับอยู่ที่ 256 กิกครับ กล้องหลังจะให้มาที่ 3 เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือ 64 ล้านพิกเซล บวก 8 ล้าน แล้วก็อีก 2 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ 4K ที่ 30 เฟรมเลยนะครับ กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ก็จะให้ความจุมาที่ 5,100 มิลลิแอมป์นะครับ และก็จะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 67 วัตต์ด้วยกันครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับอยู่ที่ 9,999 บาทครับสำหรับราคาเปิดตัวนะครับ
It's not a game. It's a rich thing.
โอเคครับทุก คนดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดในเรื่องของคำอธิบายนะครับในเรื่องของรูปภาพหรือว่าในเรื่องของเสียงต่างเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคทุกคนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม